ว่าเอเขามาเยอะมากเลยครับว่าให้ทำเพลงจากเสียงของลิซ่าแบล็กพิงกอย่าเซลผมหน้าม้าหนูมันไม่น่ารักหรอครับน่ารักก่อนอื่นก็ตัดเขาว่าหนูหนูแล้วก็เลียงใหม่นะครับ พอเลียงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับน้องตาอุตายืนเก็กไล่บอกว่าแมนสเปกว่าสั้นต้องเฮ็ดับได้ไอจังเสียฮักกันอยากการสัมพันธ์กับเธอโอ้ย14ี่กุมภาวันวาเลนไทยมีเพียงหัวใจบ่ม,มีดอกไม้มีแต่ความฮักที่ให้ต่อไป ฉันนั้นมันไม่เหมาะก,กับวันวาเลนทายเพราะตัวฉันเองมันเหมาะก,กับบุญบางไฟแพ้ผู้ยิงกินปนโกงแพ้ผู้ยิงกินลาบเท้าแพ้ผู้ยิงกินเหล้าขาวไอ้แพ้ผู้เศ้ากับเรวเทีย h i, yeah, I, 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 so I t อยากอยู่ใน Story ่เธอจงเลยจะได้ไหมหรืออยู่ในห้องหัวใจของเธอก็ได้นะจะเป็นมอนค้างให้เธอได้ก็จะเคียงข้างเธอ